ฉันไปหาหมอฟัน คนส่วนใหญ่จะไปหาหมอฟัน ฉันก็จะไปหาหมอฟัน เมื่อมาถึงฉันนั่งรอเงียบๆ หมอฟันชวนฉันไปที่ห้องทำฟัน ฉันนอนบนเตียงทำฟัน เอามือวางไว้ที่ท้อง เตียงทำฟัน มีโคมไฟส่อง และมีน้ำล้างฟัน เตียงทำฟัน มีลมเป่าฟัน มีหลอดดูดน้ำลาย และมีเสียงดัง ถ้าฉันกลัวหรือตกใจ ก็ไม่เป็นไร นับเลขไปด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ฉันอ้าปากกว้างๆ นอนนิ่งๆ จนหมอฟันบอกว่าเสร็จแล้ว พ่อ แม่ หมอฟัน และทุกคนชื่นชมที่ฉันทำฟันจนเสร็จ